สวัสดีนะคะ คลิปนี้สาวตุ้มเอาตัวประหลาด ที่เจออยู่บนเตียงนอนพี่สาวตุ้มนะ ตอนแรกก็ตกใจ นึกว่าเป็นเห็บ เพราะว่าสาวตุ้มก็ไปเดินป่ามาเนาะ ป่ามันก็จะมีเห็บ เพราะว่าคนเอาน้องหมาไปเดินเนาะ มันก็จะมีเห็บ นึกว่ามันกัดสาวตุ้มเข้าแล้ว ยังไม่ได้สวมแว่นตานะคะ พอเอาแว่นตามาสวมก็อ๋อไม่ใช่เห็บ แต่ด้วยความที่ว่าสาวตุ้มไม่เคยเห็นตัวแบบนี้มาก่อนนะคะ ก็เกิดความกลัวนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นแมงแคลงหรือเปล่า แต่มันไม่มีกลิ่น ก็เลยไปเอากระดาษทิชชู่มาแตะๆดูเนาะ เขาก็มาเกาะที่มือแล้วเล็บเขาอะค่ะ มันจะเป็นสองแง่ แล้วเขาก็จิกเข้าไปในในเนื้อของสาวตุ้มเนาะ สาวตุ้มก็กลัวเนาะ ก็สะบัด แล้วก็ไปเอาไม้จิ้มฟัน เอาอะไรต่างๆนานาที่จะมาพยายามหยิบเขาแล้วก็เอาไปโยนหน้าต่างอะนะคะ แต่ว่ามานึกดูอีกที เออ ตัวเขาก็ประหลาดดีนะ ก็เลยเอาแก้วมาครอบเอาไว้ แล้วก็เข้าไปดูใน Google นะคะ ก็เห็นว่ามีตัวลักษณะคล้ายกันนะ พี่สาวตุ้มก็ดูชื่อ ชื่อเขา เขามีชื่อว่าบาลานินนะคะ เป็น เป็นแมลง เป็นแมงที่ชอบกินถั่ววอลนัท ถั่ววอลนัทก็คือจะคล้ายกับถั่ว คล้ายกับ มันไม่ใช่คล้ายกับมะม่วงหิมพานต์นะ มันก็จะเป็นถั่วที่เขาใช้สำหรับใส่ใน อ่า ช็อกโกแลตอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าใส่ใน อ่า ไอศกรีมนะคะ ของสวิตเซอร์แลนด์นะ อ่า ส่วนตอนที่เขายังเด็กอยู่น่ะ ตัวหนอนเขาน่ะจะคล้ายด้วงนะคะ เนี่ยค่ะ เขา เขา เขาจะเอา <laughs> พอเขาเอากรงเล็บจิก พี่สาวตุ้มก็ตกใจนะคะ ก็สะบัดเขานะคะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้กัดได้จิกได้อะไรทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าสาวตุ้มไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะ ก็กลัว แต่ดูแล้วเขาก็น่ารักนะคะ <laughs> หน้าตาเขาน่ารักดี คือเขามีปากยาวๆคล้ายกับปากงวงช้างนะคะ แล้วก็มีเรดาร์สองข้าง เขาก็คลำๆ เวลาเขาคลำๆทางไปอ่ะ ดูเนี่ยค่ะ มีเรดาร์สองข้างนะคะ ดูเขาก็น่ารักนะ พี่สาวตุ้มก็เลยอ่ะ นี่คือถั่ววอลนัทที่พี่สาวตุ้มพูดถึงนะคะ ก็เอาคลิปนี้มาให้เพื่อนชมว่า มันมาอยู่บนเตียงนอนสาวตุ้มได้อย่างไร ก็คือ อากาศมันร้อนนะคะ สาวตุ้มก็เปิดหน้าต่างนอน เขาก็คงจะเข้ามาตามหน้าต่างตามระเบียงตามกำแพงบ้านหรือเปล่า ก็ฝากให้เพื่อนเอาไว้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ